สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่จอนและสวัสดีพี่ๆ SCI ทุกท่านนะคะ หนูแอน HR ค่ะ หลายๆท่านคงทราบเกี่ยวกับมาตรการต่างๆของ SCI แล้วนะคะ ว่าเรามีการดูแลในหลายๆด้าน ทั้งกับพนักงาน SCI เอง และทุกคนที่เข้ามาปฏิบัติงานกับเราทั้งภายนอกและภายใน ซึ่งก็ยังมีบางเรื่องที่เป็นเรื่องใหม่ เช่นการจัดการกับพนักงานที่มีความสุ่มเสี่ยง ซึ่งเข้าข่ายติดเชื้อ COVID -19 และในปัจจุบันนี้ SCI ของเราเอง ก็ยังไม่มีพนักงานที่ติดเชื้อโควิดนะคะพี่จอน
ครับ
ค่ะ ไม่ทราบว่าเรามีมาตรการหรือว่าการจัดการพิจารณายังไงค่ะ ว่าพนักงานคนไหนที่มีความเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำเนี่ยค่ะ
ครับ ก็วันที่4นะผมได้มีการพูดคุยกับพนักงานระดับหัวหน้างานขึ้นไปจนถึงระดับผู้จัดการนะครับว่า ถ้าเกิดมี คนที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดติดโควิดนะครับแล้วก็คนนั้นเนี่ยต้องไปกักตัวนะครับ จะคิดวันลาหรือเปล่านะครับวันนั้นผมให้คำตอบว่า คนที่ ไปในงานเนี่ยนะครับเราจะไม่คิดเป็นวันลานะครับบริษัทก็จะดูแลเต็มที่นะครับคนที่ไม่ได้ไปในงานนะครับก็บริษัทจะถือเป็นวันลานะครับแต่ว่า หลังจากนั้นเราก็มีการมาพูดคุยกันใหม่นะครับเพื่อความปลอดภัยของ SCI นะครับที่บอกว่าพนักงานต้องปลอดภัยธุรกิจต้องเดินหน้านะครับเราก็เลยอยากจะได้ข้อมูลที่เป็นจริงของพนักงานเพราะว่าถ้าเกิดพนักงานไปมีความเสี่ยงเกิดขึ้นแล้วเขาไม่มาบอกเรา
ค่ะ
แล้ว เขาเกิดการติดเชื้อแล้วก็มาแพร่ระบาดใน SCI นะครับ ตรงนี้แหละจะทำให้เรามีปัญหานะครับเราก็เลยจึงคิดว่าถ้าเกิดเขาไปเจอในที่
ค่ะ
พื้นที่เสี่ยง แล้วก็ไปเป็นไทม์ไลน์ที่ทางราชการประกาศออกมาเนี่ยว่ามีคนติดโควิดที่นั่นเนี่ยนะครับถ้าเกิดเขารีบมาบอกเรานะครับเราก็จะมาพิจารณาว่า เขามีความเสี่ยงระดับไหนนะครับถ้าเกิดมีความเสี่ยงสูงเราจะถือว่า เราจะให้เขากักตัว14วันนะครับแล้วก็ไม่คิดเป็นวันลา แต่ถ้าเกิดเป็นความเสี่ยงต่ำนะครับเราจะ ให้ทำงานนะครับให้ทำงานแล้วก็ ก็ตรงนี้แหละที่เราจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ แล้วก็ถ้า เราอะค่ะจะมีการ จัดการขั้นตอนยังไงค่ะสำหรับบุคคลที่มีความเสี่ยงสูงและให้กักตัวค่ะ
อืม คือทาง HR ตรงนี้ต้องบอกว่าจะเป็น center ที่สำคัญนะเพราะว่าถ้าเกิดใครมีอาการแล้วก็รู้ว่าตัวเองไปในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง แล้ว ต้องมาบอก HR นะครับพอบอก HR HR ก็จะพิจารณาจากหลักเกณฑ์ที่เรากำหนดว่า สูงหรือต่ำสูงหรือต่ำดูยังไง ตามหลักการของราชการเขาก็บอกว่าเราไปอยู่ในที่สมมุติว่าน้องแอนติด แล้วผมนั่งคุยกับน้องแอนแบบเนี้ยนะครับเกิน5นาที ก็ถอดหน้ากากด้วยนะ
ค่ะ
อันนี้ผมเสี่ยงสูงนะ ผมต้องไปถูกตรวจด้วยแน่นอนเลยนะครับหรือไปอยู่ในที่ปิดห้องนี้ก็ปิดเนาะห้องนี้ก็ปิดก็เสี่ยงสูงอยู่ด้วยกันนานๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่ทางราชการเขากำหนด แต่ว่าทาง SCI เรามองอย่างนี้ว่า ถ้าเกิดหมอมีใบรับรองแพทย์ที่จะบอกว่าให้เขากักตัวเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความเสี่ยง
ค่ะ
นะครับไปพื้นที่เสี่ยงมาไปอยู่ในไทม์ไลน์มาแล้วหมอก็บอกว่าต้องกักตัวถึงแม้หมอจะบอกว่าจริงๆแล้วคนนี้ไม่ค่อยเสี่ยงเท่าไหร่นะแต่บอกว่าให้กักตัวดูอาการ
ค่ะ
อันนี้เราก็ยอมให้กักตัวโดยที่ไม่ใช้วันลาได้ นะครับแล้วหรือมีคนใกล้ชิดคนที่อยู่ในบ้าน ไปติดมา แล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าเราต้องติดป่ะขออยู่บ้านก่อนได้ไหมอันนี้ก็โอเคเราก็ถือว่าไม่เป็นวันลานะครับ
ค่ะ
ตรงนี้แหละที่เราบอกว่า เป็นความเสี่ยงสูง และยิ่งถ้าเกิดคนที่ไปในพื้นที่นั้นในเวลาเดียวกับที่เกิดโรคระบาด เป็นไทม์ไลน์นั้นตรงนี้แหละเราถือว่าเป็นความเสี่ยงสูงแต่ก็ต้องเข้าไปดูรายละเอียดอีกนะ
ค่ะ
ว่า พื้นที่เปิดโล่งไหมหรือเป็นพื้นที่อับหรือคุยกันใกล้ชิดขนาดไหนก็จะต้องดูต้องคุยตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือว่าHR
ค่ะ
จะพิจารณาพอพิจารณาแล้วถ้าเกิดเป็นความเสี่ยงสูงเราจะให้เขาไปกักตัว14วัน
ค่ะ
นะครับจะไปหาหมอหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับแพทย์สั่งนะครับแล้วก็ไม่คิดเป็นเวลา
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราพิจารณาแล้วเป็นความเสี่ยงต่ำน้องเป็นกังวลนะครับแต่ก็ขอให้มั่นใจว่าเราก็เป็นกังวลเหมือนกันแต่ก็อยากให้ความเสี่ยงต่ำนั้นเนี่ยเข้ามาทำงานนะครับ
ค่ะ งั้นหนูขออนุญาตถามสักสามเคสนะคะ
โอเค
ค่ะเคสแรกนะคะก็คือสมมติว่าตัวหนูเองอะค่ะ ป่วยนะคะมีอาการคล้ายๆกับโควิดเลยนะคะมีไข้นะคะหายใจเหนื่อยหอบมีไอแต่หนูไม่ได้ไปพื้นที่เสี่ยงเลยค่ะอันนี้หนูต้องแล้วก็หนูไปพบคุณหมอคุณหมอบอกว่าหนูต้องกักตัวนะอันนี้หนูต้องทำยังไงบ้างคะ
อืม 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 สมมติว่าผมเป็น HR นะ
ค่ะ
ผมก็จะถามน้องว่าไปพื้นที่เสี่ยงมาไหม
ไม่ได้ไปค่ะ
ไม่ได้ไปไปบาร์48ไปโรงเบียร์90มาไหม
ไม่ได้ไปค่ะ
ไม่ได้ไป
ใช่ค่ะ
อยู่บ้านไปกับที่ทำงานอย่างเดียวใช่ไหมขับรถส่วนตัว
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะนั้นน้องแอนมีความเสี่ยงต่ำนะครับเพราะฉะนั้นความไม่สบายของน้องแอนเนี่ย จะต้องลาไหมนะครับลาป่วยไหมถ้าเกิดน้องแอนคิดว่า มาทำงานไม่ไหวก็ลาป่วยครับผม
ค่ะ งั้นขออนุญาตถามเคสที่สองนะคะ
อ่าครับ
ก็คือหนูไปตลาดโดมเอาอุดมนะคะอันนี้มันจะเป็นไทม์ไลน์เดียวกันกับที่ราชการประกาศ
อืม อ่า
หนูต้องกักตัวไหมคะ
วันและเวลาเดียวกันไหม
วันและเวลาเดียวกันค่ะ
ตรงไปเลย
ตรงเป๊ะค่ะคนก็เยอะอย่างเงี้ย
ใส่หน้ากากไหม
ใส่หน้ากากค่ะ
เป็นตลาดติดแอร์ป่ะ
ไม่ค่ะเป็นตลาดโล่งค่ะ
ตลาดโล่งคนเยอะแค่ไหนวันนั้น
ประมาณ100กว่าค่ะ
เออไม่ได้หนาแน่นมาก
ไม่แน่นไม่หนาแน่นค่ะ
อ่า ครับถ้าเกิดตามหลักของราชการเขาจะบอกว่ามีความเสี่ยงต่ำ แต่บางทีหมอก็จะเขียนว่าให้กักตัว คราวนี้หมอบอกเขียนบอกความเสี่ยงต่ำแต่ให้กักตัวเราก็ต้องเชื่อหมอเราก็ต้องบอกว่าให้น้องแอนกักตัวโดยที่ไม่คิดเป็นวันลา
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าหมอบอกมีความเสี่ยงต่ำอยู่บ้านดูอาการเอาอะไรเงี้ย
ค่ะ
เนี่ยต้องน้องแอนต้องมาทำงาน นะครับ
ค่ะ งั้นเคลียร์ค่ะงั้นหนูขออีกเคสหนึ่งค่ะ
เคลียร์ไหม โอเค อ่าครับได้
โรงเบียร์90ค่ะบังเอิญว่าหนูไปมาแล้วไทม์ไลน์ตรงกันเป๊ะกับที่ราชการประกาศเลยกรณีนี้หนูต้องกักตัวไหมคะ
อืม อืม อ่า โอ้โหอันนี้นี่ นิดนึงเลยคือหมอตอนนี้เขาประกาศตามหาอยู่นะ <laughs> ใครไปรีบไปหาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าโรงเบียร์เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นพื้นที่ปิดด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นห้องแอร์เนาะแล้วก็เราไปอยู่ในที่นั้นเนี่ยมีความเสี่ยงแล้วก็เราถือเป็นคนที่มีความเสี่ยงสูง
ใช่ค่ะ
จริงๆเราไม่ได้สนับสนุนให้คนไปเที่ยวกินเหล้าแล้วก็เที่ยวผับเที่ยวบาร์ เราก็บอกว่าไม่ให้ใช้วันลาเราก็รู้สึกไม่ดีนะแต่เราก็ยังมีความรู้สึกว่าเอานะมาบอกกันแล้วเพื่อป้องกันเพื่อนๆอีกหลายๆคนในนี้
ค่ะ
นะครับไม่ให้ติดไม่ให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นแล้วบริษัทก็ยังเดินหน้าต่อไปได้เพราะฉะนั้นเราก็ยังถือว่าน้องแอนเนี่ย ให้ลา แบบไม่ต้องใช้วันลาได้ครับในการตัว
ขอบคุณมากนะคะเมื่อได้ยินพี่จอนพูดอย่างนี้แล้วนะคะขอให้เรามั่นใจในมาตรการของ
ครับผม อืม
SCI ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ